สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ EP นี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวสินค้านะครับเป็นคลิป เช้าประจำวันอาทิตย์นะครับที่ 10 เดือน พฤศจิกายน นะครับร้านพิเนตรออดิโอเปิดให้บริการตามปกตินะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับเบอร์โทรก็ตามที่ผมขึ้นป้ายเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 095-224-6497 นะครับผมและก็ 087-421-7464 ครับเดี๋ยวผมจะพาชมสินค้ามือสองนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับด้านในนะครับ อาจจะมีตัวฮอนนะครับตัวนี้ฮอนเข้ามาใหม่นะครับหนึ่งตัวเป็นปาก15นะครับฮอนเล็กเป็นฮอน สองตูดนะครับปาก15นิ้วนะครับตัวนี้ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับมีอยู่2ตัวนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้ นานๆจะเข้ามาทีนะครับฮอน2ตูดนะครับแบบนี้ของ มิวสิกนะครับสำหรับตัวนี้ของมิวสิกเป็นตูดนีโอนะครับตูดนีโอ60 วัตต์นะครับเดี๋ยวผมจะพาชม อย่างนี้นะครับ ผม60 วัตต์นะครับด้านใน กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับ เป็นตัว16โอห์มนะครับตัวนี้ต่อไว้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ตัวละ 1,700 บาทนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ 1,700 บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรนะครับสำหรับ ฮอนนะครับผมเป็น <coughs> ปาก สภาพใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ น่าจะ15 นิ้วนะครับสำหรับ ครับผม15 นิ้วนะครับ สำหรับขนาดไดมิเตอร์ เส้นผ่าศูนย์กลางของด้านหน้าครับ15 นิ้วตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับเสียงดีมากนะครับสำหรับตัวนี้มีอยู่2ตัวนะครับสำหรับฮอน15 นิ้วนะครับปาก15 นิ้ว2ตูดนะครับ2ตูดเป็นตูดของมิวสิกตรงรุ่นนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวละ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาท ต่อตัวนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้นะครับตู้มือหนึ่งนะครับของ MP Power ก็มีจำหน่ายที่ร้านพิเนตรนะครับเทอร์โบนะครับใบละ 2,900 บาทเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ แต่แกงฉีกนะครับผม แกงฉีก ขอบเหล็กเต็มใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงของ MP Power นะครับมีสูตรเทอร์โบนะครับเทอร์โบ สูตรเดียวนะครับที่ ขาย ในร้านนะครับ ก็ยังมีในสต็อกนะครับสำหรับตัว ของเทอร์โบของ MP Power สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับใบละ 2,900 บาทครับไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางนะครับเสียงกลางจะเป็น ตัวท็อปนะครับของทางร้านนะครับ PN Audio นะครับตัวนี้เป็นสลักโรงงานนะครับ สลักโรงงานแน่นนะครับตัวนี้หูจับจะเป็นลักษณะหูจับเหล็ก นะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับปากไลเลนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวปากไฟซอสนะครับตัวนั้นหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรอสินค้าเข้ามาเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับสำหรับตัว1x1มีทั้งไฟซอสใส่แหลมจรวดก็ได้นะครับปาก8x8แล้วก็ใส่ตัว ปากไลเลนะครับตัวนี้ผม โชว์ให้ลูกค้าดูนะครับ1x1ครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับใบละ 2,300 บาทนะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตู้อเมซอนนะครับเป็น ปากโหลดไม้นะครับตัวนี้ ปากโหลดไม้นะครับใบละ 3,200 บาทนะครับใบละ 3,200 บาทสนใจก็ แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับมีเยอะนะครับสำหรับตัวอเมซอนของช่างน็อตมหาสารคามนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเทอร์โบนะครับเทอร์โบของ ช่างน็อตมหาสารคามนะครับแล้วก็ BV นะครับมีครบนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น BV นะครับขออภัยนะครับตัวนี้เป็น BV นะครับฝั่งนี้จะเป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบ ขนาดก็อยู่ที่56 80 80นะครับกว้าง56ลึก80สูง80นะครับสำหรับตัวนี้มาตรฐานนะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ mix นะครับตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ mix ก็จะมีข้อแคกหน่อยนะครับ MG 32/14 FX นะครับ ตามนี้เลยนะครับสำหรับ รุ่น Yamaha แท้นะครับตัวนี้พร้อมเอฟเฟกต์2ช่องนะครับ เอฟเฟกต์2ช่องนะครับสำหรับตัว Yamaha พร้อม rack นะครับท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็เอาไป เช็คนะครับก็จะมีข้อแคกเป็นบาง ช่องนะครับ สไลด์นะครับผม อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตู้ AJ นะครับ AJ 12 นิ้ว2x1นะครับตัวนี้ สำหรับ AJ Audio Jockey นะครับ12 นิ้ว 2x1 ใบละ12,000 บาทนะครับพร้อม rack นะครับ 12,000 บาทพร้อม rack แล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้ sub bass นะครับโซนนี้ตู้ sub bass 18 นิ้วนะครับ ของแบรนด์ร้านนะครับมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BV นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็น mix มือ2นะครับตัวนี้ก็ขายตามสภาพนะครับสำหรับ mix มือ2นะครับ ยามาฮ่ามีตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวยามาฮ่าตัวนี้ก็ มีข้อแขกเป็นบางช่องนะครับ ตัวนี้จัดไป 3,000 บาทนะครับตัวนี้เอาไปเช็คเอาเองนะครับ 3,000 บาทเช็คเองนะครับมีข้อแขกบ้างนะครับ 1-2 ช่องนะครับแต่พวกนี้ใช้งานปกตินะครับสำหรับปุ่ม ออกปกติทุก ไฟออกปกติหมดนะครับจะมีตัว fader นะครับสไลด์ประมาณ 2-3 ช่องนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับเบอร์โทรก็ 095-224-6497 นะครับ ชมว่าเป็นตัว CD ก็ตามนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นตัวเกรดงานเกรดนะครับ สำหรับ mix ตัวนี้นะครับ 3,000 บาทนะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่ จัดไปนะครับเช็คเองนะครับขายตามสภาพนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ mix นะครับ power mix นะครับ ตัวนี้จะเป็น power mix ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์มานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับท่านไหนยังมองหา power mix นะครับตัวนี้เป็น ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ มีเอฟเฟกต์มา สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับโทร 095-224-6497 นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของมือหนึ่งนะครับจะมีไมโครเทคนะครับตัว 15D 1500D นะครับตัวนี้ MT 4-1500D นะครับ เป็น Power Amp 4 Channel นะครับตัวนี้ก็ขับ 4x4 ได้สบายๆนะครับวัตต์สูงนะครับถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นตัว 4800 นะครับตัวนี้ขออนุญาตแจ้งในส่วนของราคานะครับ 18,300 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ 18,300 บาทนะครับตัวล่างก็อยู่ที่ 15,900 บาทนะครับเป็น Power Amp 4 Channel นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับตัวนี้ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงของเรานะครับใช้งานเยอะนะครับสำหรับตัวขับเสียงเบสก็ได้นะครับ channel ละ2นะครับเสียงกลางก็ใสๆนะครับ channel ละ2ขับ 4x4 ได้สบายๆเหมือนกันนะครับตัวนี้จะอยู่ที่8โอห์มจะอยู่ที่800วัตต์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ800วัตต์ที่8โอห์มใครยังมองหาอยู่สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว FA นะครับ502 RMS นะครับตัวนี้ก็ลง สูงสุดอยู่ที่ 2.6 โอห์มนะครับตัวนี้18ข้างละ3ได้สบายๆนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้อยู่ที่ 18,500 บาทนะครับโทรเข้ามาได้นะครับท่านที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอเปิดให้บริการตามปกตินะครับทาดาโป 4.5 นะครับตัวนี้นะครับผม เสียงกลางครับมอนิเตอร์หน้าเวทีได้สบายๆนะครับเสียงแหลมนะครับผมสนใจ inbox เข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็น QSC นะครับตัวของแท้ USA นะครับสำหรับตัวนี้ 14,500 บาทนะครับ รุ่น 2422 นะครับ DCA 2422 นะครับของ QSC นะครับ สนใจมีอยู่1คู่นะครับแท่นละ 14,500 บาทนะครับผมแร็กโปนะครับแร็กโปจะเป็นตัว PXM10 นะครับก็มีอยู่1แท่นนะครับแล้วก็จะเป็นตัว PXM7 นะครับมีอยู่1แท่นนะครับผมสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับของวัน อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ร้านพิเนตรออดิโอเปิดให้บริการตามปกตินะครับผมสำหรับ EP นี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ